ไม่ทัน
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาโลด
อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อ่ะ
เอาเสือเป็นปก
เออเสือเป็นปก เปิดมาก็
ค่ะ
โอ้
อ่า
เสือกำลังพักเหนื่อยอยู่
อ่ะ
เอา
เอาได้ยัง
ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วไป
จืดโอเคโอ้ยไม่ได้หัว
เอ
อ้าวทำไมล่ะ
โอ้ยไม่
า
หัวหายเสือหัวหาย
ได้แงนไม่ได้แงนเสือหัวหาย ไม่ได้แงน
ตัวนั้นคือใส่ได้มันใหญ่กว่านี้บ่
โอเคครับ
อืม สายมันเบอร์สี่นี่เบอร์
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้หัวหน้าเรายังไม่เลิกเลยมืดแล้ว
เอาเบอร์ที่มาต่อก็ได้
ไปต่อไปต่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้ำเปรี้ยวจ้า
ไปต่อไปต่อ
เพราะว่าช่างนี่ก็เดินได้แล้วไง
แม่น้ำเปรี้ยวน่ารักนะคะดูนะพาไปดูนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ
มันเป็นสายไฟ มุดท่อใต้ดิน
คือบ่ยากบ่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ งานหินค่ะงานหิน
อ๋อตรงนี้เนาะ
ค่ำนี้เรายังทำงานกันอยู่นะคะ
งานหินหินนะคะ วันนี้งานหินหิน
งานหนักงานหินมากเลยนะคะงานหินจ้างานหิน
งานหินเด้อ เอฟ ซี
สวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อนะคะหนูนาก็จะไป
งานหินหิน
สะหินนะคะหลายกองแล้ว
โอ้จับ
ยายก็ซับไปหลายเที่ยวแล้วแต่คลิป
หลายกองแล้ว
ถ่ายไม่ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่า
ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
กล้องยายเป็นไรรู้ถ่ายได้หนึ่งนาทีมันก็ตัดสองนาทีหนึ่งนาทีก็ตัด
นะ น้องเปรี้ยวไปใส่
เดี๋ยวฟังคุยเลย
มันตัดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ
มองเห็นใช่ไหมพี่หนูนา เดาเอาเออพรุ่งนี้เช้าค่อยมา เอ้นั่นเขาเรียกว่าคิวซี
สวัสดียี่สิบท่านนะคะอยู่ช่องสมาน Channel เด้อจ้ะ
สะสะไปก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมา
กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ
คิวซี โอ้กล้องพี่ต่อสว่างแท้
เออเปิดไฟให้หน่อย
เออกล้องพี่ต่อสว่างมากเลย
อัพคลิปก็อัพไม่ได้จะเสียจังเลย
โอ้ยเอาเสือมีแบตนี่ว่ะ แบตสำรองเสือมีแต่สายชาร์จอยู่ไหนเอาสายชาร์จอยู่นี่ลืมลืมอยู่ที่ศาลาไงแบตก้อนใหญ่นั่นน่ะ
ไปเอามาว่ะ ไปเอามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบตก้อนใหญ่มาก่อน
วิ่งวิ่งก่อนแล้วค่อยวิ่งไปเอาแบตก่อน โอ้โอ้ เอฟ ซี คอค่ะ ถ่ายคลิปกับถ่ายบ่ได้เด้อ เอฟ ซี เออ โทรศัพท์มีปัญหา ลงอัพอัพบ่ได้เดี๋ยวไปเฮ็ดจั่งใด โอ้ยภูมิใจเด้อ มันถ่ายอะไรก็ไม่ได้ มันต้องไปอัพให้มันหมดก่อน
ถ่ายไปเลย มีไฟแล้วนะคะ มีไฟแล้วจะขยับกล้องเข้าไปข้างในก่อนนะคะ แป๊บนึง ออกมาทำไม
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ โอ้มาอัปเดตตอนกลางคืน สวนหย่อม หย่อมเพิ่งมาถึงนะครับแอดต่อเพิ่งมาถึง
อืมซะอืม รถรถมาแล้วมาแล้วพี่แดงมาแล้วไปเจ้าไปซะสอง
อ่ะต่อต่อ ขอทางแป๊บ
เจ้าเป็นคนซะบัดนี้
เออเป็นคนซะ
ไปชอบซะ
ซะแซม
ที่บ้านก็ซะเต็มเลยเก็บไม่ทันเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ทั้งตาต่อทั้งนมเปรี้ยวเหรอ
เอ้ยซะเต็มบ้านเลย
ซะ
อ๋อตัดไฟแล้ว
หาของให้เห็น
บนตาที่ ขายของตัดบอกไม่บอก
มันแตกปั๊มบ่ ว่า มันต่อสองสายนะ
โอ้ยมันจะเปิดไหนชื่อใครชื่อมันอยู่
โอ้กล้องพี่ต่อสว่างมากเลย พี่ต่อใช้ไฟอะไรส่องทำไมมันสว่างขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหสว่างโล่เลย
ห้าร้อย เสือดวงละห้าร้อย
ดวงละห้าร้อยเหรอ
โอ้โห
โอ้
อ้าว มาอีกแล้วหนึ่งคันรถ
แล้วตัวนี้แหละจึงไปตัดแล้วก็เฮ็ดยางพารามา
แมน
คันรถดูนะคะ
เอาลงตัวนั้นละ
เพราะศาลามันพื้นที่มันแคบไง
หนึ่งสอง
เรากำลัง
มันมัน
ดูทางเดิน
เออเราไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ที่มัน
ดูทางเดินอยู่นะคะ
อันตัวเตี้ยเลย
ดูทางเดินที่ทางเข้างานเนาะ
โอ้ ทางเข้างานวันฉลององค์ปู่
ถ่ายคนดิถ่ายคนดิมันไปอะไรหินน่ะ
ดูทางเดินทางเข้างานนะคะ
ตรงนี้จะเป็นซุ้มทางเข้างานวันที่เก้านะฮะ
เข้ามาแล้วเรา
เราก็จะเลยต้องทำการเทหินเพื่อให้ เอฟ ซี เดินได้สะดวกนะครับ แล้วมันจะได้ อ่าไม่มีฝุ่นนะฮะไม่ตลบฝุ่นนะไม่แฉะนะ เอฟ ซี เนื่องจากว่า นะครับ หน้าหนาวเนาะนะอากาศมันจะแห้งๆแรงๆนะฮะทางเดินมันจะเป็นฝุ่นได้นะนะครับ เราก็ต้องปูทางเดินนะฮะให้สวยงามนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เอฟ ซี จ๋า นะกดไลค์ดูโฆษณานะให้กำลัง